โอ้ยซ้ำกันกับแฟนเพลงอยู่ทางหน้ารถกำลังร้องเพลงกับพวกไปแล้วก็เว้าใส่หูนะคอยได้หลวงซะได้เดียวนะ ที่เอาเข้ากับเอามุกนี้ได้เหรอ
เอาเบื้องหลังอยู่ครับเบื้องหลังอยู่
เสียงกับ ที่คีย์บอร์ดกับอย่างเล่นน้ำเข้ากันเสียงกับทุกอย่างเย็น เอินอวยให้เอียงหูถวายเมตตาครูไผ่ นายบ่ไม่เอว อย่าได้ผิวลอยเคลื่อนไปน้ำลมคือหิวนุนศรัทธาพอผู้การุณเหลือเป็นทุนทนวยแก้วสุดแล้วตั้งแต่พอ บัดนี้จะก้าวย้อนเบาบอนเสน่หาผู้ไต่ป่าความหักตั้งแต่ในป้างนั้น วิญญาณหันมาปินเป็นคนเกิดทราบใหม่ เดี๋ยวนี้พวงกำลังใหญ่17 ปีกว่าเขาทาเมาเรา สำรวมจำชื่อใดหนก่อนตอนหลังเศร้าคำเที่ยวป้าลบบ่เจียนจบสิ้น หัวใจยังทวินทอง ทองไข่นางผู้สู้ เก่า ตายแล้วเกิดสองเขายังบ่ลืมบ่ลาง น้ำใดทอเม็ดยาง นั่นละน้อง นี่บ่เพิ่นว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสายในทรงเคยสมหมาย เกิดแล้วตายบ่เคยลืมผู้ซื้อท้องไข่นอง หากบ่สมใจปองพอกำแพงขวงกันตัดสัมพันธ์ให้ขาดท้อง ท้องไข่นางบ่เอาเอื้อหัวใจอายแห่งสงวน ยืนทบทวนบ่จบสิ้นม้วนทิ้นใจให้มองมน เห็นสิทนบ่ได้ไปส่วนเขาพอตามก่อนนา ผมบุญสู้กับซาดใด เกิดศาสตร์ไม่จะยังหวนมาทบทวนความหลังเกิดอังจะ
ถ้าอยากมาลำเพื่อนมันต้องลำเพื่อนไปได้
ละพ่อจะเปิดผากัง ละพ่อจะเปิดโอ้ย หลายอย่าง รับเพื่อนมาที อะไรนะ
ทีมงานครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับตอนนี้ก็ถ่ายให้ดูเบื้องหลังครับ
โอ้ยจะสิว่าจัง
เบื้องหลังเพชรสาวน้อยเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
ละพ่อแต่เปิดผากัง ละพ่อแต่เปิดผากังไผกะสร้างให้ถอยไป หูบ่เฮามันคือไผ คันบ่ใจ อย่ามา ยุ่ง โอ้ย
เข้าเลยครับแมวล่าเข้าครับมา 3 ทุ่มแล้ว ได้เนาะได้จบเนาะ
มันลองบ่ได้ จำเนื้อบ่ได้ฉันได้เดี๋ยวจำเสียงบ่ได้เกินได้อยู่ เอาเงินแบบ โอ้ยขออนุญาตปากคำซะ ให้เกินขึ้นซื่อๆใช่โอ้ยคอย
มาแล้ว <laughs> มาแล้ว
เอาพี่ก็
สวัสดีครับ
พ่อก็อาบน้ำอยู่
เอาเกินขึ้นซื่อๆเนาะเนี่ยได้ เอาโอเค
นี่แหละคนดังคนดังเนี่ย
อันนี้เบื้องหลัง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 
อาจารย์แม่บอก
ไฟ
โอ้ยมาแต่เบื้องมาจะเล่นบังไฟ
อาจารย์แม่เขาศูนย์ซื่อๆเด้อเขาศูนย์คือเกินว่าไง
ให้ไปแล้วคนต่าง
อาจารย์ คอยขออนุญาตคอยจำซีนบ่ได้
ได้จูดว่ามันนี่
เอาเสียเขาบอกมองไหนบอกเด้อ
ยัดต่อพอดีบรรลุทูเท่ามา
อืม
แต่ว่าเป็นแม่มันหยัง
บ่
เออดีเรากูบ่ได้เสียเงินสนอก
ก็เลยได้อุ้มบังไฟครับ
ละพอแต่เปิ
มื่น ไปแก้ไหมมื่น
ดผ้ากำ
ครับ
ไปพักขาวมื่น
ครับครับ
ละพอแต่เปิดผ้ากำ ไผกะสร้างให้ถอยไป เอาละไว้ตัวนี้ เท่าก็เท่าโพดนั่นก็ได้ หวัดดีครับ หวัดดีครับแม่ เขาบอกได้บอกได้
ประมาณ4-5 เพลงแหละ
เกินเอาใครกินตาหวาน
เนาะ
แล้วก็ผู้กองไปได้ก็ได้ ผู้กองตาแจ้ง
ผู้กองยุดแล้วกันขี่รถขอนแก่นขึ้นที่เรียนมาเลยยุดผมได้ออกมา
เสียงกาบ้านบอก
เสียงกลางวันเดี๋ยวก่อนกลางก่อนยังมา
เอาเสียงกาบ้านจะเบีย
แม่
เอาสองเพลงขามหัว
ล่ำก็จบผมกับยายแหลมไปยัง
เดี๋ยวผมมันก็ได้เดี๋ยวผมเอาไปตกตัวก็ได้เลย ที่ว่าคนบางที่สามีวันสาเรากับยายแหลมนะมา
เอาแมวล่ามาแมวล่ามา อย่าไล่สดเด้อไม่ได้บันทึกได้บันทึกได้
ครับ
นะครับไม่ต้องไลฟ์สดอาจารย์มุรับใครก็ช่าง
บันทึกบันทึก
ไลฟ์สดให้
เอาอะไร
อยู่ที่ YouTube อยู่ที่เพจเรา
อาจารย์นี่แล้ว